ครับ สวัสดีครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้จะมาสอน จูนรถนะครับ อืม ในส่วนแรกคือเราจะต้องมี tuning laptop ก่อน tuning laptop เนี่ยหามาจากไหน คือตอนนี้ ต้องไปติดต่อช่างครับ ช่างสามารถที่จะสร้างให้เราได้ ส่วนอุปกรณ์เราก็ไปดูได้ที่อู่เลยครับ ว่าต้องใช้อะไรบ้าง หรือจะเช่าช่างเขาก็ได้ อันนี้ราคาต้องขึ้นอยู่กับช่างว่าเขาจะให้เช่า ครั้งละเท่าไหร่นะฮะ ต้องไปตกลงกันเอาเอง ส่วน ไอ้ที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวนี้ครับ กล่องจูน กล่องจูนนี่หาได้จากไหน กล่องจูนนี่หาได้จาก ที่นี่ครับ ต้องไปสร้างที่เลเบลครับ ใช้อะไรบ้างก็ ต้องลองไปดูที่เลเบลนะ วิธีใช้ใช้ยังไง เราต้องมีรถก่อน รถนี่คือเราต้องซื้อจากร้าน ก็คือเป็นรถที่มีกุญแจเท่านั้นนะครับ ก็ขึ้นไปนั่งบนรถได้เลย เสร็จแล้วเราก็กดใช้ Tuning Laptop หรือเราจะลากมาไว้ที่นี่ก็ได้ครับ แต่ต้องระวังหน่อยนะว่าถ้าพอถ้าเกิดเรากดใช้ไปแล้วเนี่ย ตัวกล่องจูนเนี่ยจะลดไปหนึ่งชิ้น นี่ครับ นี่พอเรากดใช้ปุ๊บก็จะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา เราก็สามารถขับไปจูนไปได้ ก็จะมี top speed ขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวผมลอง speed เดิมๆของ เอ็ก เอ ยี่สิบเอ็ด ความเร็ว ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย สองร้อยสิบเอ็ด สองร้อยสิบสอง น่าจะประมาณ สองร้อยสิบสอง สุดแล้ว น่าจะแทบไม่ขึ้นแล้ว ก็ถ้าอยากให้รถมันเร็วขึ้นก็ ต้องมาเพิ่มอัตราเร่งกับความเร็วสูงสุดครับ ก็อาจจะลดเบรกลง แต่ว่า มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่า มันจะ จังหวะที่เราเอาไปใช้หนีตำรวจ มันจะไม่หนึบ ผมล้างล้างค่าเดิมก่อน โอ้ ลืมลืม ผมต้องจูนใหม่ ลดเบรก เพิ่มอัตราเร่ง ความเร็วสูงสุด อ่ะ เมื่อกี้ได้ที่ประมาณ สองร้อยสิบสอง น่าจะใช่ครับ อันนี้ก็แรงขึ้นมาอีก นิดหน่อย ก็อยู่ที่สูตรใครสูตรมันนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ทำยังไง ทีนี้เราก็มากดบันทึกได้เลย นี่ เราก็จะเสียกล่องจูนไปหนึ่งกล่อง ทีนี้มันจะมีอีกเทคนิคหนึ่งครับ สมมติว่าเราตอนนี้เราจูนเสร็จแล้ว เราไม่ต้องการให้คนอื่น รู้สูตรจูนของเรา เราต้องมากดซ่อนเทคนิคก่อนที่เราจะบันทึกเมื่อกี้ กดบันทึกปุ๊บ กล่องจูนผมหมด หลังจากที่เรากดซ่อนเทคนิคไปเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น คืออย่างเงี้ยครับ พอคนอื่นมาขึ้นรถเราแล้วเขาใช้ใช้ตัว Tuning Laptop มาเปิดดูอะเขาจะมองไม่เห็นสูตรเรา เขาจะทำได้อย่างเดียวก็คือเขาต้องคืนค่าเป็นค่าแรกสุด ซึ่งเขาจะไม่รู้สูตรเราแน่นอน ครับ เท่านี้แหละครับ